สวัสดีค่ะ มื้อนี้ พ.ศ. มื้อนี้วันที่ 15 มื้อนี้วันที่ 15 เนาะค่ะเนาะ วันพฤหัสบดีที่ 15 พ.ศ. 2566 ป้าเดือนเอาพระมาอวดพี่น้อง เพื่อนป้าเดือน นี่เพื่อนป้าเดือนเอามาฝาก อันนี้หลานป้าเดือนเอามาให้ นี่หลานเอามาให้ เขาฮู้ว่าป้าเดือนชอบพระ เขาก็เลยเอามาฝากป้าเดือน เพื่อนๆ ก็เอามาฝาก ของฝาก ของฝากพี่น้อง อันนี้ก็ของฝาก เพื่อนเอามาฝากป้าเดือน ใส่กรอบอย่างดีเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้ไม่ลอกไม่ดำจำนำไม่ได้นะคะ ป้าเดือนก็สิไปใส่กรอบแบบนี้คือกันนะพี่น้องเอ้ย สิไปกันสิเอาไปใส่กรอบ อันนี้ก็สิเอาไปใส่กรอบ อันนี้ก็สิเอาไปใส่กรอบ อันนี้พระ โอ้ย หล่นมือ อันนี้องค์ อันนี้ก็พระพุทธรูปคือกัน พระพุทธรูปคือกันพี่น้อง แต่ว่าบ่เห็นอันสลักหลัง เลยบ่ฮู้ ต้องมีกล้องอันที่ขยายเนาะ เบิ่งจั่งค่อยสิฮู้ อันนี้ก็หลวงปู่ นี่หลวงปู่หยังน้อนี่เนาะ องค์น้อยๆ ลูกหลานป้าเดือนเอามาฝาก อันนี้ก็คือกัน ลูกหลานป้าเดือนเอามาให้ ลงยันต์อักขระอย่างดีพี่น้องเอ้ย หลวงปู่ นี่ก็พระพุทธรูป นี่ก็ลงยันต์ลงอักขระ นี่พระพุทธรูป อันนี้ก็พระพุทธรูปพี่น้อง นี่ เดี๋ยวป้าเดือนก็สิมีโอกาสก็ไปใส่กรอบ ข้างนี้เป็นหลวงปู่ หลวงปู่หยังน้อนี่เนาะ มีชื่ออยู่พี่น้อง แต่ว่าป้าเดือนมองบ่เห็น ป้าเดือนได้อ่านให้ฟังบ่ได้ ว่าตัวหนังสือน้อย บ่สามารถที่อ่านได้พี่น้องเอ้ย เอามาอวดพี่น้องซื่อๆ ดอก มาให้พี่น้องเบิ่งนำ เพื่อนๆเขามีหยังเขาก็มาฝากป้าเดือนจั่งซี้ล่ะ อันนี้ลูกหลานป้าเดือนเอามาให้ ลูกหลานป้าเดือนเอามาให้นำ เอามาให้เบิ่งส่วนหนึ่งเด้อค่ะเด้อ ตอนนี้ล่ะ เพราะว่าป้าเดือนบ่ได้เอามาหลายเนาะ แต่ก่อนของป้าเดือนหลายหลาย ป้าเดือนไปบูชามา เป็นพระอันนั้นก็มีหลายอย่างอยู่ บัดนี้ช่วงนั้นไฟไหม้บ้าน เลยไหม้ของป้าเดือนไปเบิดนำเลย กระเป๋าบักใหญ่ไหม้ไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย ป้าเดือนบอกให้เขาเจ้าเก็บไว้ให้ป้าเดือนอยู่ คันที่เขาเจ้ามาเฮ็ดบ้าน เลยบ่มีผู้เก็บให้จักคน เพราะว่าไฟไหม้บ้านมันทับถมกันจักหยังต่อหยังแหน่เนาะพี่น้อง เลยบ่ได้คืน แต่ก่อนนี่ไฟไหม้บ้านของป้าเดือนเต็มกระเป๋าบักใหญ่โลด ไปทางใดป้าเดือนก็เอาไปนำ มีพระหลายรุ่นหลายองค์ ไปเบิด ป้าเดือนไปบูชามาองค์ละ 2,000 ก็มีแต่ก่อน อันที่ป้าเดือนไปบูชามาก็มีอันพระชินราช พระพุทธชินราชกับพระกิ่งจั่งซี้เนาะพี่น้อง ที่ป้าเดือน อันนั้นป้าเดือนชอบพระกิ่ง พระพุทธชินราช แล้วก็พระอันนี้ อันนี้ก็อันนั้นคือกันน่ะ เป็นบางอย่างอันนี้ เป็นบางองค์บางอย่างเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้องงามงาม อันนี้ก็เหรียญนี่ก็เหลี่ยมเหลี่ยมเบิ่งนี่นะ เอาไปอันใส่กรอบ อันนี้ของอันหลวงพ่ออิหยังน้อนี่เนาะ มีตัวหนังสืออยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าป้าเดือนแฮ่งบ่นั่น ข้างหลังเป็นพระพุทธรูป ทางหน้าเป็นหลวงพ่อ ตัวหนังสือน้อยเลยอ่านบ่ออกอันนี้ อันนี้ก็พระพุทธ นี่พระพุทธรูป อันนี้ปางหยังน้อ บ่จักนี่เนาะ บ่จักเด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ใดฮู้ก็เขียนมาบอกป้าเดือนแหน่เด้อพี่น้อง ป้าเดือนบ่ฮู้จัก มาอวดให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังดอก ป้าเดือนนั่นเอาพระมาให้พี่น้องเฮาเบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ เป็นยึดเหนี่ยวทางจิตใจ เห็นแล้วก็มีความสุข ไว้ถ้ากราบไหว้สักการะบูชา เก็บไว้ ป้องกันหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ ป้าเดือนก็เก็บไว้นี่ล่ะ เป็นความสุขทางใจป้าเดือน ป้าเดือนมักจั่งซี้ เป็นผู้หญิงอยู่แต่ว่าป้าเดือนมักจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ มักเก็บ มักสะสมของ เก็บเหรียญ เก็บพระ สะสมของไว้ ไว้ถ้าเบิ่ง ไว้ถ้าบูชา เป็นที่ยึดเหนี่ยวทางจิตใจเฮาเนาะค่ะเนาะ เห็นก็มีความสุข เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย อยู่รอดปลอดภัยเบิดซุคน ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกเลิฟ ขอบคุณทุกการติดตาม เพื่อนใหม่มาก็ช้าๆ ได้พร้าเล่มงาม ขอบคุณทั่วโลก ป้าเดือนก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อน ไว้ติดตามคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ อันใดบ่ดีบ่งามก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อพี่น้อง สวัสดีค่ะ